เราก็ได้สั่งเอ่อมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะทุกคนมาจาก Shopee ในราคา สองร้อยกว่าบาททุกคนสองร้อยประมาณสองร้อยสามสิบ สองร้อยห้าสิบนี่มั้งสองเออนี่นะอยู่ข้างในนี่เออโอเคผมก็อยู่ผม TEENZING ผมวันนี้เราก็ได้สั่งเอ่อมอเตอร์ปั๊มติ๊กนะคนมาจาก Shopee ในราคา สองร้อยกว่าบาททุกคนสองร้อยประมาณสองร้อยสามสิบ สองร้อยห้าสิบนี่มั้งสองเออนี่นะอยู่ข้างในนี่เออมาดูกันว่าแบบเอามาใส่แล้วแบบแรงดันมันจะเพิ่มขึ้นไหมหรือมันจะห่างนะทุกคนคือตอนนี้มอเตอร์ปั๊มติ๊กเราก็ได้หลับไปแล้วผมของเดิมดูทรงนะจะหลับไปแล้วนะเพราะว่าวันนั้นเดินบอกว่าอยู่สตาร์ทไม่ติดเลยหรือเป็นเพราะเครื่องวะเฮ้ยเฮ้ยโอเคนี่ก็คือแบบของเดิมอุปกรณ์เดิมมันนะเนี่ยฟุกซิงกำลังมานะทุกคนเนี่ยฟุกซิงกำลังมาอันนี้คือมอเตอร์ปั๊มติ๊กเดิมนะผมเดี๋ยวให้มันถือกล้องให้ฟุกซิงกำลังมานี่อันนี้คือของเดิมนะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูตอนนั้นเดี๋ยวมาละให้มันถือกล้องให้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาเห็นมาเอ้ยบวกเออบวกบวกสีแดงเนาะ
อืม
เอ้ยเดี๋ยวจำสลับกันดิ
ถ้าใส่ถ้าใส่สลับกันก็จะบ้านบึ้มนะ
ไม่ติด
ไม่ เปิดเปิดสวิตช์มานะ
เออ
ถ้ามันติดอ่ะมันมันก็มีถังมันก็มีน้ำมันอยู่ในนั้นใช่ป่ะ
เออ
แล้วทีนี้ถ้ามันเกิดประกายไฟขึ้นมา
เออบุ้มเลยนะจริงไหมนี่
ใช่
มีมีส่วนใช่ไหม
มี
เฮ้ยงั้นก็ต่อให้ระวังระวังกันนะทุกคนคือตรงนี้ถอดยากอย่างวะเย้ยใครแม่งใส่วะบอกกูเองนี่อันนี้ลบเนาะ
ใช่ มันมีทางบอกอยู่ฮะ
อืมนี่ยังใส่ยากอย่างวะ
ใช่ฮะ
เออแต่มันไม่มีแยกขายนะผมเห็นร้านอะไรวะสมภพว่าเขาว่ามันไม่มีแยกขายมีแต่ของเทียมพวกปั๊มติ๊กเอ่อมอเตอร์ปั๊มติ๊กอย่างนี้นะเออแต่ที่เห็นขายกันเขียนดีๆก็มันสักเจ็ดแปดร้อยประมาณนี้แนะนำนะเจ็ดเจ็ดแปดร้อยของช่างกอของ เอส เค เอส ประมาณนี้ตั้มบางทีอันนี้เราของ Lazada เอ้ยของ Shopee เออนึกว่าของรุ่นอะไรวะไม่รู้เหมือนกันแต่เห็นคนซื้อเยอะอยู่ประมาณอู้หลายร้อยคนอ่ะอืมแต่ไม่ตอบไม่ได้วะมันแน่นไหมไม่แน่นปะเดี๋ยวครีมไหนวะบ้านก็ยังไม่ได้เก็บเลยนะทุกคนนี่ครีมครีมทักหน้าครีมแม่งสนิมแดกแม่เย็ด
มามาเอากล้องมาผมจะหนีบเอง
ไม่แน่นหรอกทุกคน
หลายคลิปได้คลิปนี้
โอเคมันไม่แน่นวะ เอาแน่น
ได้ไหม
เอาแน่นๆเลย
ระวังหักเลย
นั่นแหละกลัวนี่แหละ อ่ะ โอ้ แม่งไม่แน่นนาทีวะ โอเค
ลองจับดิ เออเนี่ยประมาณนี้น่าจะได้ ไม่ลองย้ำสีดำอีกหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวนะย้ำแดงหน่อย
เบาบางไว้เหี้ย
นะ ย้ำดำอีกนิดนึง นี่แหละทุกคนของ ของทองของเทียม ของงานเจ็ดจริงๆแล้วช่างแม่งเถอะฟังก็ฟัง
พังก็พังฮะซื้อใหม่ฮะ
ฟังก็ฟังฟังซื้อใหม่ เดี๋ยวเรา
แล้วซื้ออันนี้มาเพื่ออะไรฮะ
นั่นแหละ เพื่ออะไรวะ มันจะติดไหมทุกคน หรือมันพังไปแล้วรถ ร่องแหวนแตกไปแล้วอาจจะเป็นไปได้
ร่อยคืออะไรวะอ๋อ
สูบแตก
อาจจะแบบว่า ยังไงวะ
พังแล้วนะ เซียวมันทำงานเหรอ
ใช่
โอ้เซียวมันทำงานวันนี้ นี่นะวิธีการใส่ ก็ใส่นั่นแหละ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ได้ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเดี๋ยวเราเปิดปั๊มติ๊กเอ้ยเปิดดูว่ามันจะยิงแรงไหม เดี๋ยวเปิดเลยครั้งนึง อู้ <laughs> แม่งยิงเท่าเดิมไม่ได้เอ้ยยิงแรงขึ้นอยู่เพราะว่าปั๊มเร regulate เดิมเราเป็นเราไม่ใส่ regulate แต่งนะทุกคน เราใส่เป็นของเดิมใส่ถูกกันปะ <laughs> มันมันหงายลงดูมันหงายขึ้นปะช่างแม่งเถอะเออค่อยว่ากัน โอเคเดี๋ยวเราใส่ใส่ ฮะ อีฝุ่นอะไร ตรงไหน กูล้างล้างออกอยู่นิดนึง เริ่มแรกมัน หืม ไหน เต็มเลยเหรอ
เออหาอันกองก่อน
วันนั้นกูล้างออกอยู่นะ แมงเม่าแม่งบินมาแต่ไหนยิก
แตงเมาเป็นข้าวกอง
เออ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยปั๊มติ๊กมันก็มีกองอยู่ อ่ะปุ๊บมาถ่ายถ่ายถ่ายมัน
อันนี้ใช่ไหม
ฮะ
อันนี้ใช่ไหม
ไม่รู้มั้ง อ่ะเดี๋ยวไปสตาร์ทสตาร์ทเลยก็ได้ <laughs> คงไม่รวมต้องใส่น้ำมัน
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่เหลือ
แต่มันแน่นแฮงเลย เอาอีกดูเดี๋ยวเอาครีมเดี๋ยวเข้า
เอานี่มานี่มาเอานี่มาดีกว่าที
ใส่ข้างชานมั่งแน่นดีว่ะ
ปกติก็ใส่แค่นี้นี่หว่า ไอ้ครีมครีม
อ่ะ
ใช่ปะ
ใช่ ก็ใส่ประมาณนี้แหละที่ใส่มาเริ่มแรก นี่นะทุกคน ไม่หลุดหรอกมั้ง
ถ้าหลุดเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้
ถ้าหลุดแล้วค่อยว่ากัน ไม่ได้กลัวหลุดหรอกกลัวแต่อันนี้เนี่ยมันหัก
ใช่ ไม่เป็นไรหรอก
ไปสตาร์ทดู โอเคเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันครั้งแรกว่ามันจะติดไหมดูทรงแล้ว
ติดฮะ
ติดฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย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 
ดูอันนี้ออก แม่งขี้ฝุ่นเข้ารถกูวาล์วรั่วแล้วมั้งนี่
เออ
โอ้ไม่น่าเหลือ
ทำไม
วันนั้นกูขับไปซื้อของวาล์วรั่วอ่ะตามดู เฮ้ย เดี๋ยวจะขันอันนี้ขึ้นนี่ก่อน
เอาเอาลงบ่
เอาลงดู เออ โซ่ดิ้นดังนะทุกคน เดี๋ยวนะรอ
ไม่ได้สตาร์ทนาน
เอาเครื่องมาร้อยก่อน ห้าจุดห้าบาร์ทุกคน ก็ใช้ได้นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันตรง test ออกตัวกันไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ที่ปิดแล้วปิดเปิดเปิดให้รถวิ่ง แต่ดูทรงแล้วที่ขับมาเมื่อกี้ น้ำมันน่าจะหนาเออน้ำมันหนาด้วยแต่เครื่องเครื่องก็ยังไม่ได้เครื่องก็ยังไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ทุกคนก็เดี๋ยว
น้ำมันหนา แต่ไม่ต้องรอให้เครื่องร้อนก่อน
เราลองมาเบิ้ลดูขออนุญาตพื้นที่ด้วยนะครับ
ตำรวจตำรวจ
ขออนุญาตพื้นที่ด้วยนะครับ
โอ้ว้าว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 
คืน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  เออโอเคไว้ระเบิดไม่อยู่นะผมก็น้ำมันเปลี่ยนให้
เป็นยังไง
รถหัวฉีด
ต้องลดหัวฉีดลง
เออ น่าจะหนาเกินทุกคน
หนาบอก
เดี๋ยวเราต้อง
หัวฉีดเท่าไหร่วะเนี่ย
ฮะ
หัวฉีดเท่าไหร่เนี่ย
โอเค ดูทรงแล้วน่าจะได้กลับเลยไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอเครื่องร้อนก่อนโอเคทุกคนก็คลิปนี้ไม่อยากออก test เยอะเท่าไหร่เพราะว่าน้ำมันไม่มีเดี๋ยวเราไป พาฟุกไปอันนั้นก่อนทุกคนไปเจอกันที่หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่อง TEENZING ด้วยไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน
จุ๊บจุ๊บ
ยุบ
ไปไปไป
ไป